เคยสงสัยไหมครับว่าพื้นคอนกรีตแตกร้าวเกิดจากอะไร สาเหตุที่พื้นคอนกรีตแตกร้าว เกิดจากโครงสร้างรองรับด้านล่าง เช่นเสาเข็มฐานรากและคาน ไม่สามารถรับน้ำหนักที่กดทับอยู่ด้านบนได้อย่างเพียงพอ โดยเฉพาะถ้ามีเครื่องจักรหนักรถโฟล์คลิฟต์หรือมีการวางของน้ำหนักมากตลอดเวลา ก็จะเกิดอาการพื้นก็จะเริ่มแอ่นโก่งและสุดท้ายก็เกิดรอยร้าว ขั้นตอนการซ่อมพื้นคอนกรีตแตกร้าวที่รับน้ำหนักไม่ไหว ได้แก่ 1. กำหนดพื้นที่และล้อมรั้ว กำหนดขอบเขตพื้นที่ทำงาน โดยเว้นระยะห่างจากพื้นที่แตกร้าวอย่างน้อยด้านละ 2 เมตร ล้อมรั้วหรือกั้นพื้นที่เพื่อความปลอดภัย และติดป้ายเตือนให้ชัดเจน 2. รื้อถอนพื้นเดิม ใช้อุปกรณ์หรือเครื่องจักรในการทุบ หรือสกัดพื้นคอนกรีตเดิมออก เคลียร์เศษวัสดุออกจากพื้นที่ให้เรียบร้อย 3. เตรียมพื้นที่ตอกเสาเข็ม วัดระยะและทำเครื่องหมายตำแหน่งเสาเข็มตามแบบวิศวกรรม นำเครื่องจักรตอกเสาเข็มเข้าพื้นที่และตอกเสาเข็มตามตำแหน่งที่กำหนด และบันทึกค่าการตอกเสาเข็มเพื่อควบคุมคุณภาพ 4. ผูกเหล็กฐานรากและเสาตอม่อ เตรียมพื้นที่หน้างานให้สะอาดเรียบร้อย พร้อมสำหรับวางเหล็ก ผูกเหล็กฐานราก และผูกเหล็กสำหรับเสาตอม่อให้เรียบร้อยตามแบบ 5. เข้าแบบฐานราก ประกอบแบบไม้หรือแบบเหล็กสำหรับหล่อฐานราก ตรวจสอบระดับความเรียบร้อยและแนวตั้งแนวนอนให้ถูกต้อง 6. เทคอนกรีตฐานราก ใช้รถชูดปูนส่งคอนกรีต ระยะ 100 เมตร เทคอนกรีต ให้เต็มแบบพร้อมใช้เครื่องสั่นเพื่อไล่ฟองอากาศ ทำการบ่มคอนกรีต ด้วยการคลุมเปียกหรือน้ำยา รอคอนกรีตเสร็จตัว 1-2 วันแล้ว จึงถอดแบบ 7. ผูกเหล็กและเข้าแบบเสาตอม่อ ผูกเหล็กเสาตอม่อ และเข้าแบบตามขนาดแบบ ตรวจสอบแนวดิ่งความสูง และความแข็งแรงของแบบ 8. เทคอนกรีตเสาตอม่อ ใช้คอนกรีตพัมป์เช่นเดิมเทคอนกรีตให้เต็มแบบ ทำการบ่มและรอเซตตัวก่อนถอดแบบ 9. ผูกเหล็กคานและเข้าแบบ ผูกเหล็กคานตามแบบโครงสร้าง เข้าแบบตรวจสอบระดับความแน่นหนา 10. เทคอนกรีตคาน ใช้คอนกรีตพัมป์เทคอนกรีตลงในแบบ บ่มคอนกรีตและรอให้เซตตัวก่อนถอดแบบ 11. ขนและวางพื้นสำเร็จรูป ใช้รถฟอร์คลิฟต์ขนแผ่นพื้นสำเร็จเข้าพื้นที่ วางแผ่นพื้นสำเร็จรูปตามแปลนที่กำหนดอย่างระมัดระวัง 12. วางเหล็ก wire mesh ปูเหล็ก wire mesh บนพื้น เพื่อรับแรงและเพิ่มความแข็งแรงของท็อปปิ้ง 13. เทคอนกรีตท็อปปิ้ง เทคอนกรีตชั้นท็อปปิ้งหนา 5-10 เซนติเมตร ทับพื้นสำเร็จ 14. ขัดผิวหน้าพื้น ใช้เครื่องขัดปูน Power Trowel ขัดผิวหน้าคอนกรีตให้เรียบสวยงาม ตรวจสอบระดับพื้นให้ได้ตามต้องการ 15. เคลือบพื้นด้วยสีอีพ็อกซี ทาสีอีพ็อกซีเพื่อกันน้ำ กันสารเคมีและเพิ่มความแข็งแรง ปล่อยให้พื้นแห้งและเซ็ตตัว 1-2 วันก่อนใช้งานจริง